รายการนี้เหมาะกับผู้ชมที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไป ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับ วันนี้เรามาขอโชคลาภไอ้ไข่นะครับ วัดเจดีย์นะครับอำเภอสิชล จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็มาขึ้น นะโมสามจบนะครับ แล้วก็ตามด้วยคาถาขอโชคลาภพรวาสนาจากไอ้ไข่นะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อิติอิติกุมารไข่เจดีย์จะมหาเลโล ลาภะลาภาภะวันตุเม แล้วก็มาเริ่มจุดธูปกันเลยนะครับ จุดธูปขอพร ไอ้ไข่นะครับ ขอโชคลาภวาสนานะครับ อยู่ที่วัดเจดีย์ นะครับ ตั้งอยู่ที่วัดเจดีย์ อำเภอ สิชลนะครับ จังหวัด นครศรีธรรมราชนะครับ เป็นตัวจริง นะครับที่สร้างขึ้นไว้นะครับ ประวัติความเป็นมา ของ ไอ้ไข่นะครับ ชาวบ้านก็ได้เล่าต่อกันมา ไอ้ไข่นะครับเป็นเด็ก อายุ ประมาณ9 ถึง 10 ขวบนะครับ ได้เป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวดติดตามหลวงปู่ทวดนะครับ ได้เดินทางจากสงขลา นะครับ ไปถึงพระนครศรีอยุธยานะครับ แล้ววันหนึ่ง ก็หลวงปู่ทวดก็ได้มาปักกลดอยู่ที่ วัดเจดีย์แห่งนี้นะครับ ไอ้ไข่ก็เป็นลูกชาวบ้านธรรมดาที่แหละ แล้ววิ่งเล่น นะครับ วิ่งเล่นแล้วทีนี้ไอ้ไข่ได้ จมน้ำ เสียชีวิต ที่ชาวบ้านเล่ากันมานะครับ ตัวแรกเราก็เริ่มมาแล้วนะครับ มาขอพรลุ้นไปด้วยกัน ตัวแรกเราก็เริ่มมาแล้ว นะครับ เริ่มโผล่ให้เห็นแล้วนะครับ FC แฟนคลับนะครับ ข้อมูลที่ผมเล่ามาก็เป็นการที่พูดต่อๆกันมานะครับ เป็นข้อมูล จะจริงหรือไม่ก็ฝาก FC แฟนคลับไปค้นหาข้อมูลดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นจากชาวบ้านอยู่ข้างๆแถวๆวัด เล่าประวัติ ให้ฟังนะครับ จากที่ไอ้ไข่ได้ เสียชีวิตลง นะครับดวงวิญญาณก็ยังติดตาม หลวงปู่ทวดนะครับ ติดตามหลวงปู่ทวด ตลอดนะครับ ไปจนถึงพระนครศรีอยุธยา แล้วก็เดินทางกลับมา ที่วัด จากนั้น วัดเจดีย์แห่งนี้นะครับจากนั้นหลวงปู่ทวด ท่านก็เลยได้ วาน ไอ้ไข่ให้เฝ้า ทรัพย์สินสมบัติของวัดนะครับไอ้ไข่ก็เลยได้สิงสถิตอยู่ที่วัดแห่งนี้ นะครับ ไอ้ไข่ไม่ใช่เทพเจ้านะครับเป็น ผี ดวงวิญญาณที่ติดตามหลวงปู่ทวดนะครับ ศรัทธาเป็นลูกศิษย์หลวงปู่ทวด จากที่หลวงปู่ทวดบอกให้เฝ้าอยู่ที่วัดเจดีย์แห่งนี้ ก็เลยได้อยู่ที่วัด เจดีย์แห่งนี้ ก็ได้สร้างรูปปั้น ขึ้นมา ไว้นะครับที่ วัดเจดีย์ นะครับ จากนั้นก็มีอยู่วันหนึ่ง ก็มีชาวบ้านมาขอโชคลาภนะครับ พรวาสนา ก็มีโชคมีลาภนะครับขอทำมาค้าขายอะไรขึ้น จากนั้นก็มีการเอาไปลงในโซเชียลนะครับ ก็ได้ดังขึ้นมานะครับไอ้ไข่นะครับ ชาวบ้าน ประชาชนหลั่งไหลกันมา จนแน่นวัดนะครับ ก็พูดต่อๆกันไป ไข่ให้โชคลาภ แม่นขอพรค้าขาย เรียนต่างๆได้นะครับ ชาวบ้านก็เลยศรัทธาเป็นอย่างมากนะครับ ก็มาจนถึงปัจจุบันนะครับ ไอ้ไข่ ตัวแรกเราก็โผล่มาให้เห็นชัดเจนนะครับก็ดูไปเรื่อยๆนะครับ ตัวแรกตัวที่สองก็เริ่มมาแล้วนะครับ พรไอ้ไข่นะครับ ก็ไปวิเคราะห์พิจารณาญาณดูนะครับ ว่าตรงกับตัวเลขของท่านที่ได้มาหรือเปล่านะครับ FC ครับ แล้วก็มาขอพรขอโชคลาภจากไอ้ไข่ไป ด้วยกันพร้อมๆกัน ยาวๆนะครับ ต่อมาจนถึงทุกวันนี้นะครับไอ้ไข่ได้โด่งดังก็เพราะโลกโซเชียลนะครับ ก็มีวัดต่างๆนะครับ ทั่วประเทศไทย ได้ไปทำรูปปั้นจำลองนะครับขึ้นนะครับเป็นรูปปั้นไอ้ไข่ขึ้น รูปปั้นไอ้ไข่ขึ้นก็ตอนนี้ก็กระจายอยู่ตามวัดต่างๆก็เยอะนะครับตอนนั้นยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์นะครับตอนนั้นยังไม่ได้จดลิขสิทธิ์ เห็นเขาไปสร้างเยอะ เจ้าวาดวัดก็เลย ได้จดลิขสิทธิ์นะครับตอนนี้ก็ได้จดลิขสิทธิ์เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ถ้าจะก่อสร้างอะไรก็ต้อง สร้างรูปปั้นไอ้ไข่จำลองขึ้นมาก็ต้องไปขออนุญาต นะครับทางวัดให้ถูกต้องนะครับเพราะว่า ทางวัดเจดีย์เขาได้จดลิขสิทธิ์เรียบร้อยนะครับจนถึงปัจจุบันนี้นะครับ ส่วนประวัติต่างๆรายละเอียดต่างๆก็สามารถไปค้นหาดูได้นะครับ นี้ก็แอดมินก็เอามาพูด ให้ฟัง เป็นบางส่วนนะครับย่อๆสรุปมานะครับแล้วก็มาลุ้นกันต่อนะครับ ตัวเลข FC ครับ ใครจะให้โชคลาภเราไหมนะครับ สำหรับงวดนี้ ชัดเจนมากนะครับขอพรไปด้วยกันนะครับ ไอ้ไข่วัดเจดีย์นะครับ นี่เป็นองค์จริงนะครับองค์จริงเลยนะครับ ไม่ใช่องค์จำลองนะครับ ผมก็มาเป็นตัวแทน FC แฟนคลับนะครับมาจุดธูป ขอโชคลาภไปด้วยกันนะครับ ขอให้บุญบารมีไอ้ไข่ ช่วย FC ปลดหนี้ปลดสินด้วยนะครับ ที่เข้ามาดูคลิปวิดีโอนี้ให้มีโชคลาภบุญวาสนาไปร่วมกันนะครับ สำหรับวิดีโอนี้นะครับก็เห็นชัดเจนแล้วนะครับทั้ง3ตัวนะครับผมก็ไม่อยากจะให้มันยาว ก็ขอ ยุติไว้ เพียงแค่นี้นะครับฝาก FC ร่ำๆรวยๆหมดหนี้หมดสินขอบคุณครับสวัสดีครับ